ลำน้ำพองลือไกล ศูนย์รวมใจพระธาตุขามแก่น ดินแดนโรงงาน ตระการด้วยพืชผล มนต์เสน่ห์แห่งสายน้ำและเสียงเพลง
วิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง ยินดีต้อนรับค่ะ วิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง ประกาศจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยใช้ชื่อ วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นแห่งที่สอง ตั้งอยู่เลขที่ สี่ร้อยแปดสิบหก หมู่ สี่ ถนนหินกองหนองอ้อ ตำบลน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น สี่ศูนย์สามหนึ่งศูนย์ บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ไร่สองงาน ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม วิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง จัดการศึกษาตามหลักปรัชญาที่ว่า ศึกษาดี มีคุณธรรม นำพัฒนา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ วิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง มุ่งจัดการศึกษา ด้านอาชีวศึกษา และพัฒนากำลังคน พร้อมทางการฝึกอบรมอาชีพ ในระดับฝีมือ ทางด้านเทคโนโลยี ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ประกอบกับการที่มีคุณธรรม จรรยาบรรณ สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน
วิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง
และท้องถิ่น พร้อมกับมีการจัดตั้งระบบทวิภาคี
รุ่งเรืองรองก้องดังทั่วแผ่นดิน
โดยใช้วิธีการที่ยืดหยุ่น และได้มาตรฐานสากล
ดังเพชรงามเขตงามอินทนิน
ควบคู่ไปกับความต้องการของสังคมตลาดแรงงาน
ทุกชีวิต
ให้มีคุณภาพชีวิต
เชิดช
และ เป็นที่ยอมรับของสังคม
ู ฤทัย
พันธกิจของสถานศึกษาประกอบไปด้วยหนึ่ง
โบกสวายธงชัยสีนวล
การจัดบริการอาชีวศึกษา
ข้าใหญ่หลวงพี่น้องพร้อมดวงใจ
สอง การส่งเสริมและฝึกอบรมอาชีพ สร้างความร่วมมือสถานประกอบการและชุมชนท้องถิ่น
สง่างามคู่ลำน้ำพองหลั่งไหล
สาม การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ
ยึดเหนี่ยวใจ พระธาตุขามแก่น
และได้มาตรฐาน สี่ ประสิทธิภาพด้านการจัดการเรียนการสอนและบริการ
ศึกษา คุณธรรม
อัตลักษณ์คือแหล่งเรียนรู้สู่อาชีพ
นำพัฒนา เสริมคุณค่า
เอกลักษณ์คื ทักษะเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม
วิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง ภายใต้การบริหารงานของ นายเดชวิชัย พิมพ์โคตร ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง นายอุดมศักดิ์มโนศิลป์ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผน
คนสร้างงาน แดนอีสาน
นายรุ่งวิจักร หวังมวลกลาง รองผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากร
ที่เกรียงไกร
ว่าที่ร้อยตรีสุรินทร์นิ่มนาน รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ดอกเตอร์ชัชวาลอุ่นแก้ว รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ บุคลากรรวม เจ็ดสิบหก คน ประกอบไปด้วยผู้บริหารจำนวน ห้า คน ข้าราชการครูจำนวน สิบหก คน พนักงานราชการจำนวน สิบเอ็ด คน ครูพิเศษสอนจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน เจ้าหน้าที่จำนวน สิบแปด คน นักการภารโรงและยามรักษาการจำนวน หก คน ด้านการจัดการเรียนการสอน ปัจจุบันวิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง เปิดทำการเรียนการสอน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ทั้งหมด แปด แผนกวิชา ประกอบไปด้วย แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง แผนกวิชาช่างยนต์ แผนกวิชาช่างก่อสร้าง แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะ แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ แผนกวิชาพาณิชยการ แผนกวิชาช่างกลโรงงาน วิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง เปิดทำการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ทั้งหมด เก้า แผนกวิชา ประกอบไปด้วย สาขางานระบบโทรคมนาคม สาขางานติดตั้งไฟฟ้า สาขางานเทคนิคยานยนต์ สาขางานโยธา สาขางานเทคนิคการเชื่อมโลหะ สาขางานเครื่องกล สาขางานการบัญชี สาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และสาขางานเทคโนโลยีสารสนเทศ